สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้ทรงบันทึกการสนทนาธรรมระหว่างพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งทรงมีรับสั่งถึงเรื่องหนังสือสอนพระพุทธศาสนายากเกินไปแก่สมองเด็กที่ปรากฏในพระลิขิต ความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีรับสั่งว่า อยากสอนอริยสัจแก่เด็กเล็กๆ เหมือนอยากจะให้เด็กเป็นพระอรหันต์ จะให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร น่าจะสอนบทธรรมง่ายๆ ที่เป็นประโยชน์ในการอบรมเด็กด้วย โดยสมเด็จพระสังฆราชได้ทูลว่า จะนำกระแสพระราชดำรินี้ไปจัดทำ แต่การเขียนเรื่องให้เด็กอ่านนั้น เขียนแล้วคิดว่าง่ายเด็กเข้าใจ ครั้นไปลองสอนกับเด็กคือให้เด็กอ่าน เด็กไม่เข้าใจ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราชได้ทรงพระนิพนธ์หนังสือเรื่อง จิตตนคร นครหลวงของโลก ซึ่งทรงอธิบายเรื่องของจิตอันเป็นแก่นแท้ของธรรมะ โดยการเปรียบเทียบจิตของคนกับเมืองที่เราอยู่อาศัยได้อย่างแยบยลลุ่มลึก
การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร
เพราะใจคนเดียวนี้ อยากจะได้และแย่งกันวุ่นวาย ขาดสติระลึก เรื่องผิดชอบชั่วดี แค่ควบคุมจิตใจ ไม่อ่อนไหวอยากได้และอยากมี พอเพียงสุขเท่าที่มี ก็สุขได้ยั่งยืน อาจลืมไปว่าจริงแล้วสุขแท้อยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียว อยู่ที่กลางใจเราเอง ไม่ต้องหาเลย เปรียบเหมือนเมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร ให้เป็นเหมือนตัวแทน คล้ายกับจิตใจของเรา ถูกโอบล้อมด้วยกิเลส ดังฉันพึ่งกันใจไว้เหมือนรักษานคร อย่าให้กิเลสต่างๆนั้น มาครอบงำก็สุขกายและใจ
ตอนที่สองทุจริตสาม โอ้โห ดูชุดพวกเราสิพี่เต้ยสวยจังเลย
ว้า
ว้า
ว ไม่ไม่น่าเชื่อเลย
ว
นี่พวกเราเข้ามาอยู่ในเมืองจิตตนครแล้วจริงๆเหรอ
นั่นสิพี่เต้ยวิเศษไปเลย
<laughs>
<laughs> สนุกจังพี่เต้ย ว้า
ฮะเออฮะอะไรเนี่ย
ว เราลอยได้ด้วยล่ะพี่เต้
ฮะ
ย
เจ้าสองคนเป็นใครมาทำอะไรที่นี่
ผมชื่อเต้ยครับ ส่วนนี่น้องเตย เออเออพวกเราเพิ่งเคยเข้ามาชมเมืองเป็นครั้งแรกนะครับ
อืมนี่นางฟ้าที่เฝ้าประตูเมืองนี่นาพี่เต้ย
เอ๊ะ นี่เจ้ารู้จักข้าได้ไงเนี่ย
อะไรนะ เข้ามาชมเมืองจิตตนครเหรอ ใครชวนพวกเจ้าเข้ามา บอกหน่อยสิ
อืมนึกว่ากลิ่นอะไร ที่แท้ก็กลิ่นกระต่ายนี่เอง
มีอะไรอร่อยๆมาให้ข้าชิมบ้างหรือเปล่านะ
เขาว่ารีบรายงานท่านมโนดีกว่า เดี๋ยวข้อมูลจะล่าช้านะ
นั่นสิ รีบรายงานท่านมโนกันเถอะ
ท่านมโนเจ้าคะมีเด็กแปลกหน้าสองคนเข้ามาเจ้าค่ะ
ท่านมโนเจ้าคะมีเด็กแปลกหน้าสองคนเข้ามาเจ้าค่ะ
รู้แล้วรู้แล้วข้าได้ยินหมดทุกอย่างแล้วข้าจะพาเด็กสองคนนี้ไปพบท่านเจ้าเมืองเองพวกเจ้าไปทำงานต่อได้แล้ว
เจ้าค่ะท่านมโน
เจ้าค่ะท่านมโน
เจ้าสองคนขึ้นมากับข้าไปกับเจ้าเฟี้ยวฟ้าวกันเลยนะมาโนมาโน
โอ้โห จิตตนครนี่สวยจังเลยแฮะ ดูโน่นสิ มีรถลอยฟ้าด้วย
ว้าว น่าตื่นเต้นจังเลยพี่เต้ย
ยังมีอะไรสวยๆกว่านี้อีกเยอะเดี๋ยวพวกเจ้าก็ได้เห็นเองแหละมาโนมาโน
จริงเหรอครับ
อืม
เอ๊ะ นั่นคู่บารมีนี่นา
เอาชะเฮ้ยนี่เจ้าจะไปไหนนะกลับมานี่ก่อน
ฮะฮะ เฮ้
เอ้ย
ยเฮ้ย เต้ย รอพี่ด้วย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเตยค่ะ พี่สาวคนสวยต้องเป็นคู่บารมีแน่เลย ใช่ไหมคะ
เอ๊ะ ใช่จ้ะ เจ้ารู้จักข้าด้วยเหรอเนี่ย
รู้จักสิคะ ก็พี่สาวเป็นคนคอยช่วยเหลือท่านเจ้าเมืองให้ทำความดีไงคะ
ข้าเชื่อแล้วล่ะว่าเจ้ารู้จักข้าจริงๆ เอ๊ะ กระต่ายของเจ้าน่ารักดีนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอ้ย เจ้าไปกับข้าเดี๋ยวนี้อย่าไปรบกวนคู่บารมีเข้าใจไหม
ไม่เป็นไรหรอกมโน ให้เด็กทั้งสองคนอยู่กับข้าเถอะ ข้าจะพาไปพบท่านเจ้าเมืองเอง
เอ๋ยเออ ได้พะยาค่ะมาโนมาโน เออเด็กนั่นแหลบลิ้นใส่เราทำไมเป็นท่าทักทายแบบใหม่เหรอ ไหนลองทำบ้างดีกว่า
อ้าวคู่บารมีมโนพาใครมาด้วยนะ
แนะนำตัวกับท่านเจ้าเมืองสิจ๊ะ
เออเออผมชื่อเต้ยครับ เอ้อจะไปไหนอะเต้ย
หนูชื่อเตยค่ะ
อืม
โอ้โห
อืม
ท่านเจ้าเมืองตัวจริงนี่ล้อหล่อเหมือนพระเอกหนังเลยค่ะ
อืม อืมโอ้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 ยโอ้ย
โอ้ เฮ้ยนี่หนวดจริงหรือเปล่าคะท่านเจ้าเมืองสวยสวย
นี่กล้าดึงหนวดท่านเจ้าเมืองได้ยังไงกันล่ะเนี่ยบังอาจนักเป็นลมดีกว่าแบบนี้
เจ้าที่ตลกดีนะแถมยังรู้จักพูดจาเอาใจคนแก่อีกอ่ะ
เตยพูดจริงๆค่ะไม่เชื่อลองถามพี่สาวคนสวยดูสิคะ
อืม
จ้า จริงอย่างที่เจ้าว่าจ้ะ
อืม
เห็นไหมคะ
อืม
พี่สาวยังเห็นด้วยเลย
อืม <laughs> เอาหยอกกันเข้าไปงั้นข้าก็ไม่ปฏิเสธกันแล้วกันนะ <laughs>
ช่วงนี้หม่อมฉันรู้สึกว่าในเมืองมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีนะเพคะ ฝ่าพระบาทรู้สึกบ้างไหมเพคะ
แย่แล้ว ผู้บารมีต้องรู้แน่เลยว่าข้ามัวแต่เที่ยวรื่นเริงที่โรงมหรสพบ่อยๆเออข้าก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันน่ะนะ จริงสิ ข้าน่าจะออกไปสำรวจดูบ้านเมืองสักหน่อยมโนเตรียมขบวนรถให้เราสิ
ถ้านั่งขบวนแห่เต็มยศออกไปแบบนั้นคนก็จำท่านเจ้าเมืองได้หมดสิพะยาค่ะ
อ้าวแล้วจะให้เราทำยังไงล่ะ
ต้องปลอมตัวเท่านั้นถึงจะสำรวจเมืองได้อย่างใกล้ชิดพะยาค่ะ
ว้าวเล่นปลอมตัวกันด้วยน่าสนุกจังเลย
น้องเตยอย่าเสียงดังสิ
อืมแล้วข้าจะปลอมตัวเป็นใครดีล่ะ
นั่นสิพะยะค่ะเอปลอมเป็นอะไรดีเนาะเป็นอะไรดีเป็นอะไรดีคิดก่อนนะอาฮะนึกออกแล้วพะยะค่ะมโนมโน
ไหนว่ามาสิ
ปลอมเป็นคณะละครเร่ดีไหมล่ะพะยะค่ะเพราะคนเข้ามาดูเราท่านเจ้าเมืองจะได้ใกล้ชิดกับชาวเมืองถือโอกาสสำรวจความเป็นอยู่ของพวกเขาด้วยเลยพะยะค่ะ
อืม <laughs> น่าสนุกดีนี่เอาตามที่เจ้าว่ากันแล้วกันนะจัดการเตรียมรถออกเดินทางได้เลย
พะยะค่ะท่านเจ้าเมืองมโนมโน เย้ยนี่เจ้าเป็นใครมาทำอะไรในวังนี้แล้วท่านเจ้าเมืองอยู่ไหนพะยะค่ะท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมือง
<laughs> ข้าก็อยู่นี่ไงมโนจำข้าไม่ได้จริงๆเหรอ
อืมอืม ฮะอืม จ้าอ๋อนี่ท่านเจ้าเมืองปลอมตัวมาหลอกเลอพะยะค่ะปลอมมาสลอยังกะดาราเนี่ยมโนมโน
อืม <laughs> รีบออกเดินทางดีกว่าข้าอยากเที่ยวในเมืองจะแย่อยู่แล้ว
พะยะค่ะออกเดินทางได้มโนมโน
อืมผู้คนหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ทำไมดูเงียบเงียบพิกล
คงจะไปอยู่ที่โรงมหรสพกันหมดกระมังพะยะค่ะ
<coughs> ไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์ก็ได้เดี๋ยวคนก็รู้หมดสิว่าเราปลอมตัวมาน่ะ
เออปะปะพะยะค่ะเย้ยเออขอขอรับหน่อยน้อยมโนมโน ว่าแต่จะไปทางไหนดีล่ะเนี่ย
เอ๊ะ ไปทางนั้นดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
ไปตรงโน้นดีกว่านะ เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้วกลับไปทางนั้นดีกว่า
โอ้ยตกลงไปทางไหนกันแน่ขอรับข้ามึนหัวไปหมดแล้วมโนมโน
ก็ข้าไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดีนี่นาขวาหรือซ้ายดี
เย้ยรถเป็นอะไรล่ะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะมโน
ข้าก็ไม่ทราบเหมือนกันไหนน้อยเดี๋ยวข้าขอลงไปตรวจดูก่อนนะขอรับมาโนมาโน โอ้ยแย่ละสิล้อหลุดแล้วจะเดินทางต่อยังไงล่ะเนี่ย
จ้าเอ๋ท่านมโน
อย่า ตกใจหมดโถ่เล่นอะไรเนี่ยขวัญเอ้ยขวัญมาเฮ้ยเจ้าเด็กสองคนนี่มาได้ยังไง นี่พวกเจ้าตามมาด้วยหรือเนี่ยเงยสนจริงๆ
เอะอะไรกันนะมโน
ก็เจ้าเด็กเต้ยกับเตยนะสิขอรับแอบขึ้นรถตามมาด้วย
อ๋อพวกเจ้านี่เองอะเหรอไม่เป็นไรหรอก มาด้วยกันนี่แหละจะได้ช่วยกันแสดงละครเร่ไง <laughs>
อ๋อ
อืมฮ่า
เอ๊ะนี่ท่านเจ้าเมืองจริงๆเหรอคะว้าวหล่อเท่กว่าเดิมอีก
เหรอ <laughs> รู้งี้ก็ปลอมตัวแบบนี้ตั้งนานแล้ว
เฮ้ยแต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คือล้อหลุดนะขอรับมโนมโน
อ้าว แล้วจะซ่อมเป็นไหมล่ะ
ไม่เป็นนะขอรับ
เต้ยก็ซ่อมไม่เป็นเหมือนกันครับ
เอ๊ะกลิ่นอะไรหอมๆล่ะเนี่ย
อ้า น้องเตยจะไปไหนกลับมาก่อน
ลันลาลันลาลันลา
เดี๋ยวกลับมาจ่ายตังค์ก่อนสิขนมนั้นไม่ใช่ของฟรีนะ
เตยไปเอาขนมใครเข้ามานะ
ของพี่ตุ้มตุ้ยไง อร่อยอร่อยล่ะพี่เต้ย
ข้าชื่อตุ้มเม้งไม่ใช่ตุ้มตุ้ยซะหน่อยแล้วค่าขนมตุ้มเม้งเนี่ยใครจะจ่ายอ่ะ
เอ้า ไม่ใช่พี่ตุ้มตุ้ยหรอกเหรอ แย่แล้ว
เอ้ยไม่มีเงินแล้วไปเอาของเข้ามากินฟรีๆแบบเนี้ยมันไม่ดีรู้ไหมน้องเตย
เตยขอโทษค่ะทีหลังจะไม่ทำอีกแล้ว
พี่ก็ไม่มีเงินเหมือนกันทำไงดีล่ะ
เอานี่ ข้าจ่ายค่าขนมให้แล้วนะ
อ๋อ ขอบคุณขอรับ
ขอบคุณนะครับท่านเจ้าเอ้ยนายน้อย
เออว่าแต่ตุ่มเม้งเจ้าพอจะซ่อมรถเป็นไหมมโนมโน
ได้สิขอรับรถเป็นอะไรเหรอขอรับ อ๋อล้อหลุดนี่เองเดี๋ยวตุ้มเม้งช่วยซ่อมให้เองไม่ต้องห่วงนะขอรับ
โอ้ยจริงหรือขอบใจเจ้ามากนะชัยโยรอตายแล้วมโนมโน
งั้นตุ้มเม้งฝากถาดขนมไว้ก่อนนะขอรับ
ได้เลย
อย่าแอบกินนะ
เยอะโอ้ยทำไมมันถึงได้หนักอย่างนี้ล่ะเนี่ยแล้วทำไมข้าต้องถือมันด้วยล่ะมโนมโน
เย้ เสร็จแล้วขอรับ
โอ้โห
ขอบใจมากเลยนะ เจ้าจะเป็นคนดีมีน้ำใจจริงๆ แล้วนี่กำลังจะไปไหนล่ะ
ตุ้มเม้งกำลังจะไปขายขนม หาเงินไปช่วยคุณลุงที่กำลังป่วยขอรับ
โอ้ เป็นเด็กกตัญญูซะด้วยสิ
<laughs> ดีเลยรีบเอาถาดขนมคืนไปไวๆเถอะข้าจะไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> พวกเรากำลังจะไปแสดงละครเร่อยู่พอดีเจ้าพาพวกเราไปหน่อยสิตุ่มเม้ง
ได้ขอรับตามตุ้มเม้งมาเลย
หัวโจกทั้งสามจงออกมา
พวกเรามาแล้วขอรับนายท่าน
โรงมหรสพใหม่เปิดมาหลายวันแล้ว งานที่ข้าให้พวกเจ้าไปทำเป็นยังไงบ้าง
ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเจ้าค่ะ พวกชาวเมืองติดอกติดใจมาหาความบันเทิงกันทุกวันเลยเจ้าค่ะ
อย่าว่าแต่ชาวเมืองเลยท่านเจ้าเมืองเองก็หลงเพลิดเพลินจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วขอรับ
<laughs> ดีมากแต่ข้าต้องการมากกว่านั้นถึงได้เรียกพวกเจ้ามายังไงล่ะ
ท่านมีแผนการอะไรหรือขอรับ
<laughs> ยึดครองจิตตนครยังไงล่ะพวกเจ้าทั้งสามจงออกไปสิงใจชาวเมืองให้ตกอยู่ในการควบคุมของเจ้า โลโภ จงไปสิงใจคนให้เกิดความโลภอยากได้ไม่สิ้นสุด
ขอรับ
โมโห จงไปสิงใจผู้คนให้หลงเพลิดเพลินมัวเมา ยอมตกอยู่ใต้อำนาจแต่โดยดีแล้วเตรียมหาสถานที่สร้างโรงมหรสพเพิ่มด้วยล่ะ
สบายมากเจ้าค่ะท่านสมุทัย
ส่วนเจ้าโทโสข้ามีผู้ช่วยให้เจ้าอีกสามคน
อ๋อใครหรือขอรับนายท่าน
<laughs>
ข้าคือกายทุจริตเรื่องลงมือทำร้ายคนในของชอบข้าเลย
ข้าคือวจีทุจริตเก่งสุดๆเรื่องพูดจาหลอกชาวบ้าน
ข้าคือมโนทุจริตเรื่องคอร์รัปชันวางแผนชั่วๆเคยบอกข้าถนัดนัก
<laughs> พวกเจ้ารีบไปจัดการให้เร็วที่สุดจิตตนครต้องตกเป็นของข้า <laughs>
รอช้าอะไรอยู่ล่ะตามเข้ามาสิ
อันที่จริงท่านโทโสไม่ต้องไปด้วยก็ได้นะขอรับอยู่ที่นี่ดูแลท่านสมุทัยดีกว่า
นั่นสิเรื่องแค่เนี้ยจิ๊บจอยแค่ตัวข้าคนเดียวก็จัดการได้สบายสบายอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่ามัวไปหน่อยเลยนะข้าต่างหากนะที่จะเป็นคนทำให้งานนี้สำเร็จอย่างง่ายดาย
<laughs>
ข้าต่างหากเรา
ข้าที่เก่งสุด
<laughs> พวกเจ้านี่แข่งแย่งชิงดีกันซะจริงๆ ใครจะเก่งกว่าใครข้าไม่สนทำผลงานให้ถูกใจท่านสมุทัยก็พอ ฮ่าฮ่าไปได้แล้ว
เร่เข้ามาเร่เข้ามา ตุ้มเม้งหลากรสอร่อยดุกดิกกินแล้วเต้นไม่หยุดเลย
ขอตุ้มเม้งสีเขียวไม้หนึ่งจ้า
เฮ้ยตุ้มเม้งสีเขียวรสมะนาวเปรี้ยวปรี๊ดได้แล้วจ้า
อุ้ยเปรี้ยวปรี๊ดจริงๆด้วย
ขอตุ้มเม้งสีแดงให้ข้าด้วยนะ
ได้เลยจ้า นี่ตุ้มเม้งสีแดงรสภูเขาไฟระเบิด
ว้าวเผ็ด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 ด้วยขอน้ำหน่อยไม่ไหวแล้ว
อ้าวอย่าเพิ่งไปสิ มาเอาเงินทอนก่อนขอรับ
ไอ้เจ้าเด็กอ้วนนะมันจิตใจดีจนเอามันไส้เห็นแล้วมันหงุดหงิดชะมัดญาติ
จริงด้วย รีบไปจัดการสิงใจมันกันเถอะ
<laughs> งั้นข้าลงมือก่อนเลยแล้วกันนะ
นี่ขอรับตุ้มเม้งรสสตรอเบอรี่ของพี่สาว
อืมขอบใจจ้าตุ้มเม้งอ่ะนี่เงินค่าขนมนะ
เนี่ยพี่สาวให้เงินมาเกินนี่นะ ทำไงดี ต้องรีบไปคืนซะแล้ว
แย่แล้วเหล่ามารกำลังออกอาละวาดสิงใจผู้คนให้ทำความชั่ว ตุ้มเม้งจะรอดพ้นจากมารร้ายทุจริตสามได้หรือไม่ ติดตามได้ในตอนต่อไป
เก็บตกกันหน่อย
วันนี้เต้ยกับเตยได้เที่ยวเมืองจิตตนครครั้งแรกตื่นเต้นจังเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพอมาถึงก็เจอเรื่องวุ่นๆเลยมีมารร้ายมาสิงพี่ตุ้มเม้งทำให้เปลี่ยนจากคนใจดีเป็นคนดุร้ายน่ากลัวสุดๆเลยล่ะค่ะ
มารร้ายที่ว่าก็คือกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริตนั่นเองครับ
และทั้งสามคนนี้มีความชั่วร้ายแตกต่างกันยังไงคะพี่เต้ย
สามคนนี้ก็เหมือนนักเลงน่ะน้องเตยกายทุจริตจะชอบลงไม้ลงมือกับผู้อื่นบางทีก็ไปลักขโมยของเข้ามาส่วนวจีทุจริตก็ชอบพูดจาหลอกลวงโกหกให้คนเข้าใจผิดส่วนมโนทุจริตก็เป็นพวกชอบคิดวางแผนไม่ดีต่างๆนานายังไงล่ะ
อ๋อ น่ากลัวทั้งสามคนเลยค่ะพี่เต้ย แบบนี้เราต้องอยู่ห่างๆเอาไว้ซะแล้ว
ใช่แล้วน้องเตย เราต้องระวังรักษาใจให้ดี อย่าให้กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตมาสิงใจเอาได้ ไม่งั้นจะกลายเป็นปีศาจร้ายเหมือนตุ้มเม้งไม่รู้ด้วยนะ
อ๋อ เตยจะระวังค่ะพี่เต้ย
วันนี้เต้ยกับเตยลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปจะทำยังไงดีเมื่อตุ้มเม้งกลายร่างเป็นตุ้มเม้งยักษ์ซะแล้ว น่ากลัวจังเลย ถึงคราวที่ศีลฮีโร่สุดเท่จะออกมาช่วยแล้ว แต่ปีศาจกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต จับตุ้มเม้งไปขังเอาไว้ไม่ยอมปล่อย มีเพียงพลังแห่งสติเท่านั้นที่จะเอาชนะปีศาจทุจริตสามได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ